สามเรื่องพระจูฬปันถกะ ผู้มีปัญญาพึงสร้างเกาะคือที่พึ่งที่ห้วงน้ำท่วมไม่ถึงด้วยความหมั่น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความสำรวมระวัง และด้วยการฝึกฝนอินทรีย์ พอเท่านี้ก่อน อีกวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลายพระจูฬปันถกะ แม้ไม่สามารถจะเรียนคาถาสี่บท โดยล่วงเวลาไปถึงสี่เดือนได้ ก็ไม่ละความเพียร แล้วได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผล บัดนี้ได้เป็นเจ้าของทรัพย์คือโลกุตตรธรรมแล้ว พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้พระเจ้าข้า จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนาของเรา ปรารภความเพียรแล้ว ย่อมเป็นเจ้าของแห่งโลกุตตรธรรมได้เทียว แล้วตรัสคาถานี้ว่า ผู้มีปัญญาพึงทำเกาะ คือที่พึ่งที่ห้วงน้ำท่วมทับไม่ได้ ด้วยความหมั่น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความสำรวมระวัง และ ด้วยความฝึก ในเวลาจบพระคาถาชนเป็นอันมากได้บรรลุอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้น เทศนามีประโยชน์แก่ บริษัทผู้มาประชุมกันแล้ว อธิบายอย่างนี้ว่า ผู้มีปัญญาประกอบพร้อมแล้วด้วยปัญญาอันรุ่งเรืองในธรรม พึงทำคือพึงกระทำ ที่พึ่งคืออรหัตผล อันเป็นอันเป็นที่พึ่ง ที่พำนักของตนในสาครคือสังสารวัฏ โดยความเป็นที่พึ่งอันได้ โดยยากยิ่งนี้ ด้วยธรรมอันเป็นเหตุสี่ประการเหล่านี้คือ ด้วยความหมั่นกล่าวคือความเพียรหนึ่ง ด้วยความไม่ประมาทกล่าวคือ การไม่อยู่โดยปราศจากสติหนึ่ง ด้วยความระวังกล่าวคือ ปาริสุทธิศีลสี่หนึ่ง และด้วยความฝึกฝนอินทรีย์สำรวมอินทรีย์หนึ่ง ทีนี้ธรรมะที่เราคุ้นๆใช่ไหม ก็จะมีสองอย่างคือสุตตะ สุตตะได้สดับตับฟังถ้าเป็นโดย สภาวะแห่งพระอภิธรรมเราฟังอะไรบ้าง กุศลธรรมา กุศลมีสี่ภูมินี่คือภูมิของจิตอกุศลธรรมา เป็นกามาวจระนำไปอบาย อัพยากตาธรรมา ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลเป็นวิบากผลของกุศล ในภูมิสี่ เป็นวิบากคือผลของอกุศลที่เป็นความทุกข์ ธรรมอันเป็นกิริยา ไม่ใช่กุศลด้วยไม่ใช่อกุศลด้วยไม่ใช่วิบาก ผลจากกุศลอกุศลเหล่านั้นด้วย และรูป รวมอยู่ในบทอัพยากตาธรรมาทั้งสิ้น อย่างนี้ก็ใช้วหารว่า ปรมัตปรมัตถธรรม สามประการคือ จิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์ เฉพาะที่พ้นออกไปจากจิตเจตสิกรูปคือ นิพพานปรมัตถ์ อย่างนี้เราสุตตะสุตตะใช่ไหมเรียนใช่ไหม พอเรียนจบเราได้กุศลสี่ภูมิไหมยัง ได้ยัง ยังแล้วได้กี่ภูมิ ได้ภูมิเดียวคือ กามาวจระแต่ได้แบบไหน ศรัทธาต่อธรรมะที่เราฟังเคารพต่อธรรมะที่เราฟัง หรือแม้แต่เห็นคือรู้ว่ามีแต่ยังหาไม่เจอว่าเราจะอยู่กับอย่างนี้ยังไง พอไม่รู้ว่าจะอยู่กับตรงนี้ยังไงอกุศลก็เข้ามาแทรกอยู่เสมอ อย่างนี้เรียกว่าสุตตะ ตอนฟังมีศรัทธาจิตเป็นกุศล พอฟังแล้วระลึกถึงระลึกถึงด้วยใจศรัทธาก็เป็นกุศลแต่ไม่รู้จะทำยังไงให้เราเป็นอย่างนี้อยู่เสมอ อย่างนี้เรียกว่าสุตตะ สุตตะมยปัญญาเข้าใจธรรมะ แต่ส่วนเมื่อใด ตามที่ท่านกล่าวว่าเหตุสี่ประการนี้เกิดแก่ใคร เหตุสี่ประการคืออะไรบ้าง ที่พอฟังไปฟังไปอย่างเนี้ยเรียนไปเรียนไป พอเรียนจบเราจำได้ไหม จำได้ก็มีจำไม่ได้ก็มีใช่ไหม สี่เดือนจำได้ไหม สี่บรรทัดจำได้ไหม ในสี่เดือน บรรทัดละแปดตัวพอ บางคนจำไม่ได้ที่ถ้าจำไม่ได้ทำยังไง ล้มเหลวไหม ล้มเหลวไม่ล้มเหลว อ้าวลองดูอ้าวเชิญอาติทศพลมาสักครู่หนึ่ง ถ้ากลับไปแล้วทำสี่อย่างนี้ได้ที่ฟังมาไม่ล้มเหลว แต่ถ้าทำสี่อย่างนี้ไม่ได้ จำได้เป็นบุญ ถ้าจำไม่ได้อ่ะ ก็อาศัยบุญตอนจำได้ตอนฟังนี่แหละ มาพอฟังเสร็จ ใจก็เคว้งไปเพราะจำไม่ได้นี่ จะระลึกแล้วศรัทธาปลื้มใจไม่เกิดแล้วลืม นั่นคือได้บุญชั่วขณะที่ฟังพอฟังจบไปจำไม่ได้บุญไม่เกิด แต่ถ้า ทำได้ อย่างนี้นะหนึ่ง ด้วยความหมั่น กล่าวคือความเพียร ความเพียรมีกี่อย่าง สองอย่างคือความเพียรทางกายกับความเพียรทางใจ สอง ไม่ประมาทคือ เป็นอยู่ด้วยสติ สาม ด้วยความระวังคือ จตุปาริสุทธิศีล สี่ ด้วยการฝึกอินทรีย์ก็ฝึกสำรวมอินทรีย์ อ่ะอย่างนี้เดินไปให้ได้สี่อย่าง จำได้อย่างสี่อย่างคืออะไร จำไม่ได้ เอาอย่างนี้ไม่รู้จะทำไงแล้วนะอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือสี่อย่างที่ทำให้เรารอดเนี่ยนะ เกิดนี่หมายความว่าอะไร เราเรียนธรรมะไปเยอะแต่จำไม่ได้ขอให้จำสี่อย่างนี้ได้จะรอด เพราะที่พระเจ้าตรัสใช่ไหมจูฬปันถกะนี่แหละ ท่านจำไม่ได้เนี่ยแต่ท่านทำอย่างนี้ท่านเลยสำเร็จอรหันต์ อย่างนี้ก็รวมถึงคนที่ฟังธรรมะแม้ฟังไปมากไปมากแต่จำไม่ได้จะต้องจับประเด็น ว่าเราจะทำอะไร ถ้าจับประเด็นได้ ธรรมะจะผุดขึ้นมาจากข้างในและอยู่กับตัวและเจริญขึ้น จนถึงหลุดพ้น ขอบคุณมากเชิญนั่ง ได้สีเปล่าไม่รู้หาเอาเอง ทีนี้ที่ว่าสติใช่ไหมเดินแล้วมีสติมีสติสองอย่างนะในที่นี้ สติพูดในแง่ที่ว่า ไม่ปราศจากสติและฝึกฝนอินทรีย์ ก็คืออินทรีย์สังวร สติมีสองอย่าง บางคนเนี่ยต้องฝึกฝนอินทรีย์ แล้วจึงจะเข้าใจสติ บางคนทำได้คู่เลย คือฝึกฝนอินทรีย์ด้วย เป็นอยู่โดยไม่ปราศจากสติด้วย เชิญอีกรอบหนึ่งนาทีสบาย อ้าวหนึ่ง เริ่มจากไหน เอาสักข้อหนึ่ง ฝึกอินทรีย์ก็ได้ ฝึกเพราะฉะนั้นในข้อนี้คือสติ ที่เป็นศีลฝึกสติยังไม่ใช่ได้สตินะ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกอย่านึกเรื่องได้นะ ฝึกสำรวมเชิญเดิน มองตรงตาทอดลงเราไม่เหลียวซ่าสายวอกแวก นี่คือฝึกเราจะทำแบบนี้ สำรวมโสตินทรีย์เสียงมาจากไหนใครพูดอะไร เราไม่ไป สำรวมคานินทรีย์ชีวิตินทรีย์กายนินทรีย์จะเย็นจะร้อนจะหนาวจะร้อน จิตเราไม่ออกไป เราจะทำงานเล่าอย่างนี้ เราจะฝึกสำรวมฝึกสำรวม เรื่องใดๆมากมาย เราไม่ออกไปเราจะฝึก เพราะฉะนั้นนี่คือฝึกอย่าคำนึงเรื่องได้คำนึงเรื่องฝึก ที่ถ้าฝึกไปแล้วคำนึงเรื่องได้อะเมื่อไหร่จิตจะสงบเมื่อไหร่เราจะไม่อยากมองอีกแล้วเราจะฝึกไหม ไม่ฝึกนั่นคือเดินเพ่งเล็งอยากได้ นึกว่าฝึกความจริงไม่ใช่ ไม่ได้ฝึกนั่นคือหวังจะได้อย่างนั้นจะล้มเหลวเพราะยังไม่ได้ทำเลย จะเอาซะแล้ว นี่คือ ฝึกสติ งานเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเข้าใจการฝึกสติถูกต้องทั้งหมด ยังไงก็ไม่พลาด แต่ถ้าเอาการฝึกไปปนกับการได้เนี่ยเมื่อไหร่จิตเราจะนิ่งเมื่อไหร่จิตเราจะนิ่งก็ไม่นิ่งอะดิเพราะนั่นหวังผลจากการฝึกนั่นวางจิตผิด เข้าใจนะอ่ะต่อไป สติในขั้นที่ว่าเป็นอยู่โดยไม่ปราศจากสติ นี่ก็ฝึกเหมือนกันแต่ว่าฝึกลึกกว่า อ่าอย่างนี้ว่าอธิบายยังไง เดินไปธรรมดาเนี่ยคนเดินไปเหมือนกับใจลอยไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่คือปราศจากสติ เดินแล้วรู้ว่าเรากำลังเดินนี่คือจะเข้าเข้าคำนี้แล้ว แต่คำว่ารู้ไม่ได้หมายความว่าเรารู้ว่าตัวเราเดินเท้าเราเดินอย่างนี้มาย้ำ สันฐานร่างกายอย่างนี้ล้ำหน้าเกินไป ใจลอยก็ล้าหลังเกินไปมันอ่อนเกินไปมาย้ำว่าเท้าเราก้าวไปก้าวไป แรงเกินไปล้ำหน้าเกินไป อยู่ตรงกลาง วาโยธา แต่ตึงๆหย่อนๆนี่แหละ ขณะเดิน เรียกว่าน้อมมาในวาโยธาขั้น เบื้องต้นตึงหย่อน ถ้าดีกว่านี้ สติเกิดจริง อย่างที่บอกอยู่เสมอยิ่งเดินตัวยิ่งเบา แต่ถ้าผู้ที่ มีสติเนี่ยไปจับเร็วเกินไปจับความตึงหย่อนเร็วเกินไปจะไปไม่ถึงความรู้สึกเบาเพราะจิตแรงเกินไปไปรีบคว้า น้อมไปในวายโยธาตุน้อมไปในวายโยธาตุขณะเดียวกันที่สำรวมยังคงต้องยังอยู่ อย่างนี้เรียกว่า ฝึกอินทรีย์สังวรเป็นอยู่โดยไม่ปราศจากสติ ต่อไป มีอะไรอีก มีสี่อย่าง ด้วยความหมั่น กล่าวคือความเพียร ความเพียรมีสองอย่างคือหนึ่งความเพียรทางกายเป็นยังไง เราก็สำรวมแล้วเดินแล้ว กลับไปนั่งไหม เดินแป๊บเดียวเลิกแล้วเราทำแล้ว เมื่อไหร่จะได้ เพราะฉะนั้นคนขยันเนี่ย เขาจำไหมเราเดินมากี่นาทีแล้ว ไม่จำเพราะอะไรเขามีความสุข แต่ถ้าคนไม่ขยันดิเราเดินแล้วเราทำแล้วเมื่อไหร่จะได้ไม่ได้เลิกแล้ว นี่คือความเพียรไม่มาช่วยสติเลยสติยังไม่รอดเลยความเพียรก็ไม่มาหนุน ก็เลิกซะระหว่างกลาง จะไปถึงสติแท้ๆได้ยังไง อย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรทางกายมาช่วยเอาเดินไปเช้าสายบ่ายค่ำ ต้องจำไหมวันนี้เดินมากี่นาทีแล้ว ไม่ต้องไปเที่ยวเยอะกว่านี้ ไปทำอย่างอื่นเยอะกว่านี้จะมาจำว่าเดินไปตั้งยี่สิบนาทีแล้วสามสิบนาทีแล้วนี่คือเวลาเล็กๆน้อยๆคนขยันเขาเดินทั้งวันก็ไม่เห็นบ่นเขามีความสุข จะรอดเพราะตรงนั้นนั่นแหละเพราะมีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าคนมีความสุขเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์จะอยู่กับสิ่งนั้น จะไม่มีเงื่อนไข แต่ถ้าหวังได้ก็จะจำว่าเราทำมาเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่จะได้สักทีหนึ่งนั่นคือไม่ได้มีความสุขกับงานที่ทำแต่หวังจะมีความสุขจากสิ่งที่จะได้จากงานที่ทำนั่นคือไม่ใช่ความเพียร ต่อไปความเพียรมีสองอย่างคือความเพียรทางกายกับความเพียรทางใจ อะไรคือความเพียรทางใจบากบั่นไปใจมั่นคงไปกับสิ่งเหล่านี้กับการสำรวม กับสติ ใจบากบั่นใจมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นเดินไปเดินไป รักษางานนี้อยู่เสมอรักษางานนี้อยู่เสมอ ใจมั่นคงอยู่เสมอใจมั่นคงอยู่เสมอก็ไม่มีเงื่อนไขกับเรื่องอื่น ไม่เอาเรื่องนี้ไปปะทะกับเรื่องอื่นไม่เอาเรื่องอื่น มาทำให้เรื่องนี้คลอนแคลนไปนี่คือคำว่าคนมีความเพียรทางใจ มีใจมั่นคงมีใจบากบั่นไม่ทอดทุระ ในการงานคือกรรมฐาน อ่ะต่อไป สามละอีกข้อหนึ่งคืออะไร ระวังไว้ระวังไว้ ศีลวิสุทธิใช่ไหม ปาฏิโมกขะสังวรศีล ศีลสังวร กายวาจาระวังไว้ระวังไว้ อย่าไปทางทุจริต อินทรีย์สังวรซ้ำกับเมื่อคู่นี้แล้ว ชาคริยานุโยคความเพียรซ้ำกับเมื่อคู่แล้ว เพราะฉะนั้นปารุสุทธิศีลคือศีลสังวร คล้ายๆกับว่าเราทำความเพียรไปเดินไปเห็นคนเดินมาเราเราไปคุยกับเขาไหม ถ้าสำรวมเราก็ไม่ได้มองถ้าไม่สำรวมเรามองพอมองถ้าเรายัง มีความเพียรอยู่กับงานอยู่เราก็ไม่ไปถ้าความเพียรลดลงเราก็ไปรับเรื่องอื่น พอรับเรื่องอื่น สี่ข้อนี้หายหมด เรื่องอื่นแทรก บางทีไปรับเรื่องอื่นจบจิตเราเตลิดไปแล้วเราไม่อยู่แล้วเราไปที่อื่นแล้วเพราะจิตเราไปตรงกับเรื่องอื่นๆแล้วไม่ตรงกับเรื่องปฏิบัติ อย่างนี้ตรงกับเหตุการณ์ที่ว่าถึงแม้ ฟังไปแต่จะไม่ได้แต่ผู้นั้นทำสี่ข้อนี้ได้ จะมีที่พึ่ง จำเรื่องอื่นไม่ได้แต่จำเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติได้จะรอด